ครับ ไม่สวย ไม่เดิน
เอาผ้าก็พอแล้วนะ ไม่เอาเดินเลย ถ้าเดินแล้วมันแอบดีๆตัวใหญ่โน่น
ตัวนู้นก็เจ๊ง ไม่มีอะไรประกอบทุกอย่าง
แล้วมันนั่งทำสาขาจิ้มแล้วมาจิ้มตัวนี้สายเจ้าเลย
ที่ตัวนั้นซ่อมนะ
The Idol Project เปิดรับพระเอกนางเอก Project
ขยับมาข้างหน้านิดนึง
สอบถาม ศูนย์สอง
ไม่ได้เลย
เพราะว่าเขา เพราะว่าเพราะว่าเขา เขาเปลี่ยนที่แล้ว
จ๋าอะไรนี้จ้า ไม่ใส่หน้ากาก
แอฟครับแอฟ เรื่องนะคะเรื่องนะคะ
สวัสดีจ้า ยังจ้ายัง
เอา
ไม่ลงหน่อยครับมาได้มาด้วย
มีจริง ปฏิบัติการร่วมทำความดีกับห้าพระเอกนางเอกต้นแบบ The Idol Project วันเปิดรับ
ที่จะรวบรวมไว้นะฮะทั้งการค้นหาคนหน้าตาดีนะครับคนที่มีความสามารถรวมไปถึงเรียลลิตี้โชว์นะครับที่จะค้นหาคนที่มีความดีในตัวด้วยนะฮะเป็นความแปลกความสามารถเรื่องของการแสดงแล้วนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ พระเอกนางเอกเหล่านี้นะฮะจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับการพิสูจน์แล้วนะครับว่ามีน้ำใจมีความดีพร้อมที่จะช่วยเหลือสังคมด้วยนะครับพูดง่ายๆว่าจะต้องเป็นพระเอกนางเอกอานนท์ผู้บริหารบริษัทไวไลโซไซตี้จำกัดครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติและที่สำคัญก็คือนายประวิตรนะครับแล้วก็พี่สมรักแล้วก็อาจิ๋วนะครับแล้วก็พี่หน่องนะครับ
เชิญนั่งครับพี่ตื่นเต้นนะพี่
ตื่นเต้นมากไม่คิดว่าจะมากันเยอะขนาดนี้นะครับ
ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ
ครับ
เรียกว่าเป็นงานใหญ่ครั้งแรกในชีวิตของผมเลยครับพี่อ้ำ
ครับ
แล้วก็ดีใจมากๆเลยที่วันนี้เนี่ยได้มานั่งอยู่ตรงนี้ข้างๆพี่อ้ำด้วยนะครับพี่ชายของผมนะครับเป็นยังไงครับพี่แนวคิดเกี่ยวกับรายการ
ครับ
The Idol Project วัน
เออจริงๆอย่างอย่างแรกเลยเนี่ยที่จุดประสงค์ของวันนี้ก็คือว่าอยากจะขออนุญาตบอกกล่าวเรื่องราวสักสองเรื่องคือเรื่องแรกนี่คือผมเออได้เปิดบริษัทไวไลโซไซตี้